ที่บริเวณวัดบางกะพ้อมนะครับอำเภออัมพวาพระปลัดสมศักดิ์ อตฺตสุโภเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อมพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุเมธ ปุณศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามและผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร อัมพวาผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางคนทีสถานีตำรวจภูธรยี่สานะครับและสถานีตำรวจภูธรลาดใหญ่ร่วมปล่อยแถวขบวนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มีการนำน้ำดื่มและขนมส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยชุมชนจำนวน 9 แห่งประกอบไปด้วยนะครับ 1. โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจำนวน 50 แพ็ค 2 นะครับโรงพยาบาลนภาลัยจำนวน 50 แพ็ค 3 นะครับโรงพยาบาลอัมพวา 50 แพ็ค 4 โรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดบริเวณที่ด้านหน้าจวนของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นน้ำดื่ม 100 แพ็คพร้อมขนมและกาแฟ 5 นะครับโรงพยาบาลสนามนภาลัยวัดเกตการามเมตตาน้ำดื่ม 50 แพ็คครับพร้อมขนมด้วย 6 นะครับโรงพยาบาลสนามสว่างเบญจธรรมเป็นน้ำดื่ม 50 แพ็คพร้อมขนมครับ 7 ครับเป็นศูนย์พักคอยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามน้ำดื่ม 50 แพ็คพร้อมขนมกาแฟ 8 นะครับศูนย์พักคอยยี่สาน 100 แพ็คพร้อมขนม 9 นะครับศูนย์พักคอยวัดพวงมาลัยเป็นน้ำดื่มจำนวนทั้งสิ้น 50 แพ็ค ในการนี้นะครับพระปลัดสมศักดิ์ อตสุโภผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อมได้มีเมตตาและให้กำลังใจต่อสาธุชนชาวสมุทรสงครามทั้งบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้ที่รักษาตัวในยามที่ต้องเผชิญกับโรควิกฤตโรคโควิด -19 ในครั้งนี้นั่นเองนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทาง คณะสงฆ์ในภาคส่วนของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะครับสาธุครับ